เริ่มต้นเราก็ขีดเคมีนี้ก่อนนะครับ ขีดเคมีตามที่เราต้องการเลยครับเราต้องการขอบเท่าไหร่นะ ตัวนี้จะเป็นขอบนิ้วครึ่งนะครับเราก็ขีดไปเลยนิ้วครึ่งนะครับ ทำให้ดูจนจบขั้นตอนเลยนะครับ สำหรับท่านที่ขอมาขอ ขอวิธีทำขอบโค้งตั้งแต่เริ่มต้น จนเย็บขอบเสร็จเลยนะครับผม จัดให้เลยครับนี่ครับเราก็ตัดไปเลยครับแบบนี้เลย ครับทำแบบนี้ทำแบบนี้สองชิ้นนะครับ พอเราได้ครบสองชิ้นแล้วใช่ไหม สมมติว่าเราได้สองชิ้นแล้วนะ ให้เราวัดเผื่อ เผื่อมาเผื่อไว้สักสามนิ้วเลยนะครับ เผื่อขาดเผื่อเหลือไม่เป็นไรนี่เผื่อไว้ สามนิ้วแล้วเอวเอวเราเท่าไหร่เราก็แบ่งครึ่งของเอวเลยนะครับ สมมติว่าตัวนี้เอวสามสิบสอง เราก็เอาครึ่งของสามสิบสองนะครับ ก็จะได้ ขนาดของเอวแล้วทีนี้ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เผื่อผ้าเหมือนกันนะครับสองฝั่งนี้เผื่อเหมือนกันแล้วก็เผื่อเท่ากันได้นะครับ ทีนี้ครับพอเราได้ ขอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มารีด ให้กาวมันติดกับผ้าเลยครับ เคมีตัวนี้จะเป็นเคมีแบบมีกาวนะครับ รีดใช้ความร้อนมากๆเลยครับรีดให้เตามันติดรีดให้เคมีมันติดกับผ้าไปเลยครับเนี่ย นะครับ รีดให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยไปเย็บนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนเย็บครับผมเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวนะครับ ครับพอเราพอเราติด ไอ้เคมีกาวติดกับผ้าเราใช่ไหมครับเราก็มาตัดนะครับผม เผื่อเผื่อด้านละครึ่งนิ้วพอนะครับ เผื่อเย็บด้านละครึ่งนิ้วนะครับ นี่ครับมันก็จะได้ขอบแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเราต้องการจะใส่หูเข็มขัดเราก็ มาร์กจุดที่ใส่หูไว้ด้วยแบบนี้เลยนะครับถ้าจะใส่หูนะถ้าไม่ใส่หูเราก็ทำธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบในส่วนที่เป็นขอบในนะครับ แล้วก็ขอบนอกที่เราตัดไว้เนี่ยมาวางประกบเลยนะครับผม เนี่ยเราก็ทาบตัดไปตามนี้เลยนะครับ นี่คือส่วนที่เป็นขอบในนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ขอบในกับขอบนอกมาแล้วนะครับเราก็ เอาขอบในด้านด้านโชว์หงายขึ้นแบบนี้นะครับ เอาผ้าด้านโชว์หงายขึ้นนะครับแล้วก็เอาขอบนอก ประกบแบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วเราก็เย็บไปเลยทีนี้ ให้ให้อยู่ความห่างระหว่าง ไอ้ริมเคมีเนี่ยกับกับรอยเย็บเนี่ยประมาณ หนึ่งฝีเข็มนะครับ นะครับพอเย็บเสร็จเราก็กลับ มาเย็บทับคิ้วตรงขอบในนะครับ นี่เย็บทับคิ้วตรงขอบในแบบนี้นะครับ ทับคิ้วให้เสมอกันนะครับตรงนี้ นะครับก็จะได้ ขอบโค้งแบบนี้เลยครับ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับผม วิธีเย็บขอบนะครับ ทำให้ดูทั้งสองข้างเลยนะครับให้มันจบๆไปเลย นี่นะครับข้างที่สอง ถ้าเราจะเอาหูฝังขอบเราก็ใส่หูไปด้วยนะครับ ถ้าต้องการทำหูฝังขอบนะ นี่ครับอันนี้ข้างซ้ายให้เราตัดขอบในทิ้งนะครับ ตรงที่เราเผื่อผ้าไว้เนี่ยขอบในให้เราตัดทิ้งไปเลยนะครับนี่ข้างซ้ายนะ นี่ครับข้างซ้ายจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นข้างซ้ายจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เย็บทับคิ้วไว้เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับวิธีเย็บขอบ ถ้าขอบข้างซ้ายนี่ครับเราจะตัดขอบในทิ้งแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นข้างขวาก็จะเป็น แบบนี้ไม่ได้ตัดนะครับผมโอเคนะครับวิธีเย็บขอบ